เอาละฮะเริ่มแล้วฮะอ่าอ่าลงมือลงมือลงมือ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ได้กินได้ อิ่มแล้วคนนี้ นับว่าจะคนนี่ ว่าจะตีน เอาตัว ครับ
หลังจากไปสอบมาเขาก็มาซื้อเนื้อมาเฮ็ดกอยกินรวมสามัคคีนะ เย้ เอายิ้มได้ไหม
เสื้อแดงยืนที่สุดในบล็อกครับ
สบายดีพี่น้องบรรทุกทุกคนเด้อวันนี้สิพาไปสอบทีมงาน บ้านสิบสี่ What's up เฮ้อเอาไว้แล้ว <laughs> อ้าว <laughs> อยู่ตรงเสือกันยาวกูกับบ่มีจำนี่ คักบ้านนี่ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่
ตอนนี้ซักได้ อยากได้ยอม
อยู่ใส่ อยู่ใส่ บรรยากาศยามแลงๆเลิกเวียกเลิกงานเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยแน่ อ่า พี่น้องเฮาทั้งสปปลาวแน่พี่น้องทั้ง ประเทศอินโดนีเซียประเทศเขมรแน่เนาะ หลังจากเลิกงานแล้วก็สิไปหาซื้อของอยู่ของกิน ออกไปช็อปไปแถว ไปกัน วันนี้เราไปกับรถแทรกเตอร์ สีแดงไม่จำ อันนี้ก็สิแม่นโรงงาน โรงงานผลิต อิหยังบ่รู้ บรรยากาศ ยามเย็น อยู่กองมันยังคือว่ายังเว้นกว่า <laughs> สีแดงๆกว่าว่ะ This is good. Yeah. สิเราไปกินบ่แมลงเขาแก่เมื่อย ฮะ เอาเอาบ่
ได้จองเดี๋ยว
เฮ้ยคึกเลยได้นี่
ไปทางมันได้จัง
อันนี้เป็นโรงอ่า อันนี้ก็จะเป็นรถเขาตั้งอ่ามักไม้พริกเนาะ อันนี้เป็นโรงงานเขาเฮ็ดมักพริก ออมแอมมันที่ว่าแถวนี้เป็นเขต ผลิต เอาเก็บจากส่วนมาก็สิมาแพ็คใส่แก๊สใส่กล่องบรรจุพลาสติก พร้อมที่จะส่งออก นี่ก็เป็นโรงงานใหญ่ อืม
ไม่
นัตตา
ไม่ ไม่ไม่ไม่
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่
บรรยากาศรวมๆนี่แม่นโรงงาน อันนี้ก็สิแม่นซอบ เป็นเป็นซอบน้อยๆซอบใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่า มื้อนี้วันอังคารเขาสิปิดเนาะกับมื้อวันศุกร์เขาสิเปิดเครื่องมือแล้วก็ มื้อวันเสาร์มันเขาสิปิดเนาะ ก็เลยเขาเจ้าสิมาซอบน้อยซอบน้อยนี่สิมีอาหารการกินหลายกว่าเดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง ว่ามันมีอีหยัง เคยมาถ่ายเทื่อนึงแต่ว่าส่วนนั้นบ่ละเอียดปานใด What? What that? หมู <laughs> ชิ้นหมู วัดอุณหภูมิหน่อยแม่ เท่าไหร่
สิบหก ร้อย
ความฝัน ให้กันฟัง สร้างความหวัง ด้วยแรงใจ ที่ก้าวไป ด้วยกันเนอสอง
โอเค อันนี้บรรยากาศกินข้าวแรงสามัคคีเนาะ
เด้อครับเด้อครับเด้อเด้อเด้อครับ
หลังจากไปสอบมาเขาก็มาซื้อเนื้อมาเฮ็ดกอยกินรวมสามัคคีเนาะ
เราไปตัดต่ออีก
เย้ เอายิ้มได้ไหม
เสื้อแดงยืนที่สุดในบล็อกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทอน
ครับผมนครเป็นคนนครจำปาสักครับพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
โอเค
ครับ
มามาไอ้ เอาละฮะเริ่มแล้วฮะ อ่าอ่าลงมือลงมือลงมือ
กิน กินกินได้กินได้
กินแล้วก็หนี
นับพอจะคนนี่ ว่าจะตีน เอาตัว เออ
จะพอติ้ง
กินได้นะบ้าจะไปกินไร
เอาคำนึงกับข้าก่อน
ห้ามไปทางมันอยู่ ใส่มึงหนา ยังพูดยังพูด
ไปยัง
พูด นี่นะครับบอมันคนละอย่างกันอยู่กินได้ไหมยัง
โอ้ กุ้งบ่
เป็นบาปกันเนาะ ได้กินได้ไหมยังใส่กินอ้อมอ้อมอ้อมผมเนี่ยลาบเนี่ยผมอ้อม
โอ้ย
นั่งกันหมดไหม
ป่น ฮะ